คือถ้าเรื่องนี้เงียบนะ ประเทศเหี้ยนี่อยู่ไม่ได้แล้วนะ มึงเห็นพฤติกรรมปะ นี่คือคลิปข่าวจาก Workpoint นะคะ นี่คือน้ำซุปนะคะ น้ำซุปร้อนๆนะคะ นี่คือน้ำซุปร้อนๆนะ นี่น้ำซุปร้อนๆนะ ถ้าเรื่องนี้เงียบเนี่ย ถ้าเรื่องนี้เงียบนี่คือประเทศนี้อยู่ไม่ได้นะ คือ อีพิมพ์อีส้นตีนเนี่ย แล้วคือเนี่ย แล้วดูนะ ดูช็อตนี้นะ มันคือน้ำร้อนนะ มันคือน้ำร้อนนะ มันคือน้ำร้อนนะเว้ย มันคือการที่จะทำให้คนตุยได้นะเว้ย แล้วจากเหตุการณ์เนี้ยนะ จากเหตุการณ์นี้นะ ก็คือมันมีการตัดผม มีการก้อนผมกันด้วย มึง คือมึงอยู่มหาลัยเดียวกับกูด้วยเรื่องของเรื่อง กูเป็นรุ่นพี่มึง คือมึงอยู่มหาลัยนั้นแหละ มหาลัยนั้นแหละ มันเอกชนย่านรังสิต กูเห็นแล้ว ละแวกเนี้ย มันใช่เลยเนี่ย คือประเด็นคือ มึงตัดผม มึงสาดน้ำร้อน มึงเติบโตมายังไง มึงเกิดที่ไหนบนโลกใบนี้ แล้วเพื่อนฝูงของพวกมึงทำไมถึงแบบ กล้าที่จะไม่ตักเตือนเพื่อนหรือมึงเลวด้วยกันทั้งหมด อันนี้คือแบบหดหู่ใจมาก แล้วมันมีตัดผมด้วยนะ มันมีก้อนผมด้วยนะ แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรไปบอกให้เขาแบบหยุดเรียนห้ามมาลงเรียนวิชานั้นวิชานี้ มึงเป็นมาเฟียมาจากไหน มหาลัยจะต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับเรื่องนี้ มหาลัย ถ้างั้นมหาลัยเสียชื่อเสียงแน่ๆ ฉันคนหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่โอเค ฉันอยู่มหาลัยนี้เว้ย ตอนแรกฉันพยายามลังเลว่ามันคือมหาลัยอีกมหาลัยหนึ่งหรือเปล่าที่เป็นเอกชนเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ มันคือมหาลัยนี้แหละ รู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยมึง มันเคยตุยได้นะเว้ย มันตุยได้เลยนะเว้ย แล้วคือเราอ่ะไม่เจอ เราไม่เจอพฤติกรรมเร็วๆแบบเนี้ย เอาจริงๆนะ เราไม่เจอพฤติกรรมเร็วๆแบบเนี้ยมานานมากแล้ว ในยุคเราเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย คนในช่วงวัย แก่มาก 30 ต้นๆกลางๆ ก็จะเป็นยุคที่แบบตบกันสนั่น กระเทงกระเทย ชะนงชะนีแรง ตบกันสนั่น แต่มันหายไปพักนึงแล้วนะ มันไม่มีแบบอะไรแบบนี้อ่ะ ในยุคเรามันไม่มีอะไรแบบนี้ แม้แต่ว่ายุคที่ฉันอยู่มันก็ไม่เคยมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้น เพราะมันหายไปสักพักนึงแล้ว แต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ใน ยุคนี้ ในปีพ.ศ. แบบนี้ ความรุนแรงมันไม่ควรเกิดขึ้นแบบนี้ และยิ่งมึงเป็นกระเทยเป็น LGBTQ ด้วยกัน คนเขาก็แบบว่าเหม็น คนเขาก็เหยียดหยามเราพอๆแล้วนึกออกปะ กว่าจะสมรสเท่าเทียมนู่นนี่นั่นยังมีคนขยะแขยงเราอยู่เลย แต่มึงยิ่งมาทำแบบนี้มึงยิ่งเลวเข้าไปใหญ่ เออ เพราะฉะนั้นอะมึงควรได้รับกรรม จริงๆ อย่าให้เรื่องนี้เงียบ อย่าให้เรื่องนี้เงียบเด็ดขาด พ่อแม่อะไรก็ตามแต่ของมึงก็ต้องซวยไปด้วย อันนี้พูดเรื่องจริงนะ คนรอบข้างอีคนที่ยุยง อีคนที่อยู่กับมึงทุกคนก็ต้องซวยไปด้วย สาธุ ขอให้มึงรับเวรกรรมเต็มสตรีม แย่มาก เลวมาก